พี่เจ
ล็อกเครื่องไหมเนี่ยโอเคไม่ล็อก กระต่าย ไม่มีรูนใช่อีต่ายมาละ
น้องตายเหรอ น้องกระตุย กระตุยจู๊กเก่งมาก มันมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
นู่นตรงรถไถ
เหรอ รถไถรถเจาะ
รถแบ็คโฮ ไม่รถไถดิ
อ๋อเชี่ยตรงกูนี่หว่าตรงกูนี่หว่า
<laughs>
เอาเชี่ยตรงกูนี่หว่า เฮ้ย
นั่นแหละบ้านฟ้าแต่บ้านเล็กแต่ไปแล้ว
ใครพามาวะไอ้เหี้ยกูตก
<laughs>
เอาแล้วเดินลากมาหากูทำเตี่ยอะไรเราไอ้เหี้ย โอ้ไร้ประโยชน์จัดๆ ล่วงไปดิโอ้อะไรวะ ลากมาใส่กูไก่จะกูเทรดแล้วไม่ฝันไปเถอะแดนผู้รอดชีวิตเท่านั้น
คนที่ปอดแหกขนาดนี้อยู่รอดนะ
เออคนปอดแหกน่าจะอยู่รอด
เฝ้าปะเนี่ย ใช่ไหม
ไอ้ยืนตีเครื่องยืนตีเครื่อง
อ๋อ
ตีเครื่องผมเนี่ยเอ้ยเฮ้ย active
มานะมาหาพี่นะ
เขา active
มาปะเนี่ย วนเลย
ไล่กูไล่กูไล่กู
วนเลย วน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 
ไล่กู ไล่
วนได้สบายวนทั้งวันอ่ะ
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาอุ้ยอุ้ยอะไรเล่นเล่นนี้เล่นนี้เล่นนี้
วู้
ลองไปช่วย
โอเค
เฮ้ย คุณน่าเต็มกำลังครับ เฮ้ยฮิวดิ ฮิวไหมเนี่ยไม่ฮิวด้วยเอา
เฮ้ยเดินไปยังวะ ตายยาก เอาหลง สตันไม้ไปก่อน1,000แตกตาบอดไปอีกหนึ่ง โอ้โห
ไปเทรดเอง
ทีนึงมาเททีนึง พี่ตายยากไปแล้วนะ
มา
โอ้ยเชี่ย
เอา ไปดิ เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
ไอ้นี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
เอ้ยดิ
เฮ้ยต้องมาบล็อกต้องมาบล็อกบล็อกยังไงโอ้โห
ปกติ
ปกติ
โดนโดนโดน แม่งเอ้ยหันหน้าเข้าหาทางเดียวกันอีกกู ช่วยเลย เออเอาลงแล้วเปิดตู้จังหวะนี้
เออ ไอคิวเลยไหมอะ
กูบล็อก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 
โอเคมีทางหลังอยู่แต่ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลยพี่ทางหลัง
เออ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย วิ่งไล่เด็ก
ที่บอก <chuckles> มั่วจัดเลย <chuckles> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยไม่หล่นโอ้โหเร็วเกิน
เฮ้ยอยู่วางไม้หน่อยดิโอ้โหไม่มีใครวางไม้เลย อุ้ยนิดเดียว โอ้โห เห็นเห็นเห็นเขาเห็นเว้ยเขาเห็นนะเขาเห็นนะ <laughs> อ้าว เออเบียดกันจังหวะนี้ โอ้ใครร่วงวะ
มามามา
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ แป๊บนึงฮิวอยู่
มันมีหัวหมูอยู่ช้า
โอ้โหที่กูเพิ่งฮิวเสร็จมึงจะกะให้กูเลือดออกเลยใช่ไหม อุ้ยมันไม่โดนบ้างหรอวะ มันไม่โดนเอ้า
เพื่อนจะตายก่อนนะเนี่ยไอ้หานี่ยังปั่นอยู่เลย
สอง ไม่โดนเลย มันวิ่งมัน
โอ้โหมึงจะนั่งปั่นอีกนานไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้โหแม่งปิงแม่งปิงจัด
ไอ้เหี้ย
โอ้โหอุตส่าห์หลบแบบสุดยอดแล้วแท็กติก นี้ไม่มีใครที่ไหนทำได้ เปิดตู้ เขามีตู้ ไม่ใช่แล้วตู้โบโล
บล็อกให้กูบล็อกให้กูเออเออ
โบโลดาไม่ได้ เฮ้ยมันหยามมันหยามมากมันหยามแบบ อื้อหือโดนไปหนึ่งที
อ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
อุ๊ย <laughs>
<laughs>
กูจะหัก อือฮึไม่เน้นแล้วเน้นมั่วอย่างเดียวตอนนี้ <chuckles> กำลังมันเลยกู
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเค โอเค
อย่าอย่าเทรดกูเออเทรดกูมาดิ
ไอ้เหี้ยเดวิดแม่งโคตรแบบไอ้เดอะไวท์อะไอ้เดอะไวท์แม่งแบบแม่งโคตรปอดเลยอะแยกย้ายแยกย้ายปั่นไฟแยกย้ายปั่นไฟวิ่งออกมาจากตรงนั้นนะโอ้โหโมลี่แล้วน่ะ ถ้าไม่ออกตรงนั้นโดนโมลี่นะ
โมลิเลยเหรอ
อืม
อุ้ย
โดนแขวนสองรอบก็โดนแล้ว มานี่มาฮิวให้ <laughs> มันทำอะไรของมันอะ มึงนั่งปั่นไฟอย่างเดียวเลยอะ
เรียบร้อย
เครื่องอยู่โซนนู้นหมดแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
เหลือเครื่องตรงนี้เครื่องหนึ่ง ไอ้หลุมเกิดตรงนี้เนี่ย
เหรอ
ตกรถนี่เลย
พี่รู้เหรอ
ใช่มันเกิดไงพี่เห็น <laughs> พี่เลยรู้ไง กูโดนก่อนเลย นั่นไงกูว่าแล้ว บล็อกมึงต้องบล็อกมึงต้องไอ้เหี้ยแล้วมึงจะวิ่งทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โหไม่บล็อกด้วยไอ้เหี้ย โอ้โหเดี๋ยวไว้ โอ้โห เขาแบบ วิ่งเอาตัวรอดเลยเว้ยมี Borrowed Time แต่วิ่งเอาตัวรอดอ่ะ โอ้ เล่น safe นะไม่ต้องปั่นนะไม่ต้องปั่นไปอยู่นิ่งๆเลย แล้ว พี่จะฆ่ามัน ไอ้ห่า
มีหลุมใช่ไหม
เออใช่ ไม่ต้องอย่าพึ่งนะ อยู่นิ่งๆเลยอ่ะไม่ต้องปั่นอะไรเลยนะอยู่นิ่งๆเลย ไปหานะไปหานะแอบไว้แอบนะ ไม่โคตรปอดแหกเลยอ่ะ อยู่นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเลย มาดิกูจะลากใส่มึงด้วยเอามาเอามากูจะลากใส่มึงด้วย มึงมาดิ มาดิ ลากใส่ ลากใส่ลากใส่เอาดิเอาลากใส่ ตบใครวะ
หลุมเกิดไหนวะพี่
เนี่ยไอ้ตรงรถใหญ่ๆอ่ะ เออไล่ต่อดิไล่ต่อดิ
โอลิเรียบร้อย
ตั้งใจล้มเกมอย่างเงี้ยหมั่นไส้มัน มันอยู่ตรงบ้านเล็ก แอบอยู่
เหี้ย กูเนี่ยนะ
ไอ้ควายมึงไม่เห็นได้ไงวะฆาตกร เอามาดิเอาสักทีดิ เอาสักทีดิเอาสักทีดิ
เออ เอาสักที เหี้ย
หมั่นไส้หมั่นไส้มานานละ
รอยเหี้ยนี่ตายนี่คือขึ้นได้เลยใช่ไหม
<laughs> บล็อกแม่งอะ <laughs> วิ่งไปบล็อกแม่งอะล้มเกม เออนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่งออกมานะ
หลุมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยออกหลุมไม่ได้ละมันเฝ้าละ เฝ้าหลุม ไปแถวประตูอะวิ่งไปขอบแมปเลย ไม่ต้องไปช่วยหรอก ปล่อยแม่งแห้งตายไป วิ่งตามหาประตูเลยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยหรอกปล่อยแม่ง ปล่อยแม่งเลยเออปล่อยแม่งเลย <laughs> ให้แม่งแห้งตายไปเลย เนี่ยแอบ
เหี้ยนี่มันโยนเกม
เนียนๆแถวๆเนี้ยแหละอย่าให้มันเห็น เอออย่าเพิ่งเปิดประตูนะ
เอาหิ้วไป
พี่ว่ามันต้องมา นั่นแหละ ไอ้สัตว์ มึงฆ่าเพื่อนก่อน เห็นแก่ตัวสัสๆเลย แอบไป
อย่าเจ้าไม่มีความหวังที่จะรอดแล้วโปโยนน่ะ มันเฝ้าหลุมแล้วเหรอมันเห็นหลุมแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว <laughs> ตอนวิ่งไปเปิดประตูย่องเอานะอย่าวิ่งนะเรามีสปินอะ เอาไว้หนี
เฝ้าหลุมแล้วฮะ
ใช่ใช่
เย็นเฝ้าหลุม
ระวังนะดูเชิงมันก่อน เป็นหลุมละดึงคันโยก เนียนไว้
มันเห็นกูไอ้สัส
เนียนเนียนเนียนแถวนี้แหละ ทิ้ง
ปิดหลุมแล้วเหรอ
ปิดแล้วปิดแล้ว เนียนอยู่แถวนี้แหละ เห็นไหมปิดแล้ว แอบแอบแอบเดี๋ยวค่อยย้อนไปเปิดก็ได้
อืม กูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด มาแล้วเดินหาเว้ยเดินหาเว้ย เอ้า
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เอ้า
ไอ้เหี้ยเจออีก มีไม้มีไม้ขวามือ <laughs>
โอ้ยเหี้ยโดนเต็มหน้าเลย เฮ้ยโทเทม <laughs> แม่งบล็อกไอ้เหี้ย เป็นเกมที่ดี เอ้ย
คนมาเลเซีย เล่นโดต้าไป73ชั่วโมง Dead by 161ชั่วโมง
เล่นโดต้างั้นเหรอ
รู้เรื่องเลย โอ้โห น่ะมันเอาไอ้นี่มาเว้ยไอ้ perk ที่แบบว่าอะไรนะแบบช่วยเพื่อนแล้วจะได้แต้มอ่ะเราจะอยู่ช่วงนิรันดร์อ่ะ เออ มึงเอามาแล้วแบบ มึงควรที่จะบล็อกให้เพื่อนเว้ยมึงจะได้แต้มไอ้เหี้ย